สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.6 ทั่วประเทศไทย พบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์วิทยะศิริชานนท์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ วันนี้จะมาติวเข้มคณิตศาสตร์PAT1สู่มหาวิทยาลัย เรื่อง ศักยภาพการคิดและแก้ปัญหาเชิงคณิตศาสตร์นะครับทีนี้ศักยภาพการคิดและแก้ปัญหาเชิงคณิตศาสตร์นี้จะไม่มีใน ตัวหนังสือเรียนนะครับ เป็นหลักข้อสอบที่จะออกข้อสอบให้เด็กแก้ปัญหาเองในห้องสอบนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องใช้ชาว บางอย่างบางครั้งเราต้องสังเกต ไม่สังเกตเราก็อาจจะทำโจทย์ข้อสอบข้อนั้นไม่ได้ บางข้อครูเองทำไม่ได้ครูยอมรับนะครับทำไม่ได้บางทีต้องถามเพื่อนนะ มุมมองของ คุณคิดยังไงในโจทย์ข้อนี้เพราะฉะนั้นก็ฝากพวกเรานะต้องใช้ไหวพริบให้สังเกตโจทย์นะครับบางทีถ้าเราไม่มีสมาธิในการสังเกตโจทย์มันก็อาจจะทำโจทย์ลักษณะข้อนั้นไม่ได้เช่นกันนะครับก็ฝากไว้เลยนะครับก็เรามาดูข้อสอบที่ครูจะมาเฉลยมุมมองครูอาจจะมุมมองแบบนี้นักเรียนอาจจะมุมมองอีกแบบหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับก็เริ่มต้นเลยนะฮะ ก็อันแรกนะ มาปุ๊บ ศักยภาพนะ การคิดและการแก้ปัญหาเชิงคณิตศาสตร์นะครับ ข้อนี้ถามว่าเป็นข้อสอบข้อยากหรือเปล่า มันอาจจะต้องใช้เรื่องล็อกเรื่อง มาเกี่ยวข้องนะฮะลองดูข้อสอบPAT1เดือนกรกฎาคม 2553 เนี่ย ก็บอกว่ากำหนดให้ A เท่ากับ2ยกกำลัง48 B เท่ากับ3ยกกำลัง36และ C เท่ากับ5ยกกำลัง24ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง1ส่วน B มากกว่า1ส่วน C มากกว่า1ส่วน A 2 1ส่วน A มากกว่า1ส่วน B มากกว่า1ส่วน C 3 1ส่วน B มากกว่า1ส่วน A มากกว่า1ส่วน C 4 1ส่วน A มากกว่า1ส่วน C มากกว่า1ส่วน B ถ้ามัวมานั่งอ่านแบบนี้นักเรียนก็คงจะไม่รู้ว่านั่นยังไงนะครับ ก็เราก็เริ่มต้นด้วยตัวเลขก่อน A B C นะ เราก็เริ่มต้นด้วย A ตัวนี้ B C A ของเราคือ2ยกกำลัง48 3ยกกำลัง36นะครับ5ยกกำลัง24จำนวนเหล่านี้ถามว่าจำนวนไหนมากกว่ากันเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะลำบากในการที่จะต้องมาคูณเลข2ยกกำลัง48 2คูณกับ48ครั้งคงลำบากเราจะใช้ใส่ล็อกเข้าไปทั้งหมดเลยนะฮะ การใส่ล็อกเนี่ยถ้าสมมติมันเป็นอสมการเราใส่ล็อกฐาน10เครื่องหมายจะไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราตัวนี้เราไม่ได้ เพียงแค่ว่าดูว่าตัวไหนมากกว่ากันเท่านั้นเองนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยตัวนี้เราก็กระโดดลงมาเลย เรารู้สมบัติของมันนะฮะสมบัติ log m ยกกำลัง p ฐาน a เนี่ยก็เป็น p log m ฐาน a นะฮะ log m ฐาน a ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ อันนี้คือสมบัติมันนะ เราก็48เนี้ยกระโดดมาเลยตูม36กระโดดมาตูม24กระโดดมาตูมนะฮะก็เป็นเท่าไหร่48 log เท่าไหร่ครับ log 2เราตอนนี้ก็เป็น36 log 3นะฮะ ก็อันนี้น่าจะ24 log 5ก็เป็นเท่าไหร่ครับ log 2เนี่ย เราต้องรู้นะครับว่าตัวเลขมันคืออะไร ต้องท่องนะฮะ3010เพราะครูเคยบอกมาหลายครั้งนะครับว่า log 30.4771นะครับ log 24ก็ log 5ก็คือ 0.6990 log 5นี้มันมาจากไหนครับ log 5ก็เป็น บางคนนี้ก็ไม่รู้ว่า log 5มันมาจากไหนก็คือ log 10หาร2ก็ log 10ก็คือ log 10หาร2ก็คือ log 10ลบด้วย log 2 log 10ก็คือ1ลบ log 2 log 2ก็คือเมื่อกี้ 0.3010 ก็ได้แล้วนะครับ ก็ อันนี้ ได้ตัวนี้ คุณเลขเลยครับการคูณเลขนี้ครูขอ บอกตัวเลขเลยแล้วกันนะฮะอันแรกได้ 14.448 นะครับอันที่2ได้ 17.1756 อันที่3ได้ 16.776 นะครับ ก็ครูใช้เครื่องเลขกดนะฮะ กดถูกเปล่าก็น่าจะถูกนะ <laughs> จะบอกถูกหรือเปล่าเรียงเลยครับเรียงอันนี้ก็เป็น14เรียงน้อยจากน้อยไปหามากก่อน อันนี้ 16.776 นะฮะอันนี้ก็ 17.1756 เครื่องหมายเป็นไงครับเราก็ใส่เครื่องหมายเลยอันนี้น้อยกว่านี่น้อยกว่าแน่นอนครับตัวนี้ก็คือ ก็ย้อนกลับขึ้นไปข้างบนก็คือเท่าไหร่ ล็อก2ยกกำลัง48นั่นเอง อันนี้ก็ล็อกเท่าไหร่5ยกกำลัง24นั่นเองอันนี้ล็อกเท่าไหร่ครับล็อก3ยกกำลัง36นั่นเอง ค่านี้คือค่า a เอาขออภัยนะเราตัดล็อกออกทั้งสองข้างเพราะฉะนั้นเราก็ออกเป็น2กำลัง48น้อยกว่า5กำลัง24น้อยกว่า3กำลัง36นะครับ ก็หลังจากนี้ อันนี้คือค่า a น้อยกว่านี่คือค่า c น้อยกว่าค่า b ถ้ารู้ว่าตัวเลขที่มันเป็นบวกนะครับเรากลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษเครื่องหมายจะเปลี่ยนเป็นตรงข้ามก็เอาตัวนี้เป็น1ส่วน A มากกว่า1ส่วน C มากกว่า1ส่วน B เราได้เรียบร้อยแล้วเราต้องดูคำตอบนะว่าคำตอบของเนี่ย มันอยู่ในรูปน้อยกว่าหรือมากกว่าอันนี้เราไม่ต้องไปสลับที่แล้วนะบางคนทำแบบนี้ปั๊บมองย้อนกลับจากข้างหลังไปข้างหน้ามันก็ได้นะคำตอบก็คือข้อเท่าไหร่ครับ1ส่วน A มากกว่า1ส่วน C มากกว่า1ส่วน C B คำตอบก็คือข้อ 4 อันนี้ถามว่าศักยภาพนี้ไม่น่ายากนะครับ ก็เรามาดูอีกอันหนึ่ง นะอะไรนะครับ ก็นักเรียนคิดว่าน่าจะทำได้นะข้อนี้เพราะข้อสอบนี้มันคล้ายคลึงกับข้อ โอเน็ตนะครับ ต่อไปข้อสอบ PAT 1เดือนกรกฎาคมปี53นะครับ ทางสตส.ก็ได้นำข้อสอบเดือนกรกฎาคม53ไว้ในเว็บไซต์ครูก็เอามาจากเว็บไซต์เข้ามานะก็ดูได้ในเว็บไซต์ของสตส.ต้องขอบคุณนะครับที่เราช่วย กัน มาครูเองก็เป็นคนหนึ่งที่นึกถึงว่าเราจะสอนหนังสือให้เด็กพัฒนาให้เด็กไทยให้มีความรู้ก้าวไกลไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นข้อสอบไม่ต้องไปหวงแล้วครับก็ ดีแล้วครับที่ เปิดเผยข้อสอบออกมาและเด็กจะได้นำข้อสอบมาคิดว่าเราทำได้หรือเปล่าทำอะไรแบบนี้เด็กจะได้มีสมองในการคิดพัฒนาความคิดของตนเองนะครับก็เริ่มต้นด้วยข้อสอบแพท1เดือนกรกฎาคมนะครับ พิจารณาการจัดเรียงลำดับของจำนวนคี่13579ในตารางดังต่อไปนี้แถวที่1มีตัวเดียวแถวที่2มี2ตัวแถวที่3มี3ตัวแถวที่4มี4ตัวแถวที่5ก็มี5ตัวแถวที่6มี6ตัวแถวที่7มี7ตัว นักเรียนลองดูไล่ๆไปนะฮะว่าเขาถามว่า361จะอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ นักเรียนก็ลองดูว่า361อยู่ตำแหน่งเท่าไหร่ ตัวครูเองเนี่ยครูก็ไม่รู้จะคิดยังไงนะอาจจะมุมมองหลายมุมมอง ความจริงแล้วครูอาจจะคิดยากก็ได้นะวันนี้เราอาจจะคิดยากแต่ก็ถือว่าเราก็ได้แนวความคิดของครูไปแล้วกันนะครับ เริ่มต้นด้วยเขาบอกว่าจากตารางจะเห็นว่า15เนี่ย15ตัวนี้ ก็คือตำแหน่งที่2จากซ้ายใน1 2ของแถวที่4อยากทราบว่าจำนวน361เนี่ยอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ กูก็เอาเริ่มมาตั้งแต่เลขตัวนี้เลยนะ1 3 7 13นะฮะกูเอาเลขตัวนี้1 3 7 13 ตัวต่อไปเป็นอะไรฮะ19 21นะครับ นักเรียนลองดูนะฮะ1 3เนี่ยลบกันเหลือเท่าไหร่2 7ลบ3เหลือ4 13ลบ7เหลือ6 21ลบ13เหลือ8เพราะฉะนั้นตัวนี้ลบกันต้องได้เท่าไหร่ครับ10เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น31ไล่ไปนะต่อไปก็เอา12บวกเข้าไป นะจะเห็นว่าลบกันแล้วเนี่ยมันเป็นลำดับ เลขคณิตนะฮะเป็นลำดับเลขคณิต ลำดับเลขคณิตนะฮะ เลขคณิต ตอนนี้เป็นลำดับเลขคณิตปุ๊บเนี่ยนักเรียนก็ลองดูนะ ถ้าลบกันอีกทีหนึ่งเพราะอะไร ลบกันแล้วได้2 6ลบ4ลบ2 2 2ก็ ตัวเลขตัวนี้ก็เป็นที่เราจะใช้1 2 2นะฮะ เราถามว่า ดอกจันตรงนี้เราจะหาพจน์ที่ n นะครับพจน์ที่ n ก็เอาเลข1มา เรื่องนี้นะครูเคยอธิบายในเรื่องของลำดับอนุกรมไปแล้วนะครับถ้าใครได้ดูนะฮะ n ลบ1คูณกับเลข2ตัวนี้นะฮะ บวกกับ n ลบ1คูณกับ n ลบ2หารด้วย2ทุกครั้งเนี้ยมันก็คูณด้วย ค่าดีเดี๋ยวกูจะอธิบายทีหลังนะครับก็ลองดูที่ว่าได้เท่าไหร่1 1บวกกับ 2n ลบด้วย2 2นี้ตัดได้ก็ได้เป็นบวกด้วย n กำลัง2ลบด้วย 3n บวกด้วย2ลบ2บวก2หมดไป นะฮะแล้วก็เหลือเท่าไหร่ n กำลัง2ลบด้วย n บวกกับ1อันนี้คือ an นักเรียนลองเช็คดูตรวจสอบด้วยว่าถูกต้องไหม ก็เริ่มต้นด้วยมีเลข1 3 7 13 21และก็31ลองดูพจน์ที่1นะครับ พจน์ที่1นะ n ได้พจน์ที่1เราได้1ป่ะครับก็แทนค่า n เป็น1เข้าไป1กำลัง2ลบด้วย1บวกด้วย1ผลลัพธ์ออกเป็น1เห็นป่ะฮะพจน์ที่2ครับลองตรวจสอบนะถ้าใครเช็คได้2กำลัง2ลบด้วย2บวกด้วย1ก็ได้4ลบ2บวกด้วย1ก็เหลือเท่าไหร่ เหลือ3ได้แล้วนะพจน์ที่3ครับได้เท่าไหร่ครับ พจน์ที่3ก็เอาเป็น3กำลัง2ลบด้วย3บวกด้วย1 9ลบด้วย3บวก2ได้ลบ2เหลือ7เห็นไหมต่อไปพจน์ที่4 7แล้วนะพจน์ที่4ก็ทำก็ ลบ4บวก1ก็เป็น16ลบด้วย3เหลือ13พจน์ที่5อีกสักตัวหนึ่ง5กำลัง2ลบ5บวกด้วย1ก็เป็น25ลบด้วย4เหลือ21พจน์ที่6ได้ให้หมดเลยลบด้วย6บวกด้วย1ก็36ลบ5เหลือ31ได้หมดเลยแสดงว่า an ของเราได้เท่าไหร่ครับ an ก็เป็น n กำลัง2ลบด้วย n บวกกับ1ทีนี้เราลองสังเกตว่าตัวเลขที่เราจะดูเนี่ยดูคำตอบของเรา ว่าเราจะเป็นแถวที่เท่าไหร่ ถ้าสมมติเราแถวที่19นะแถวที่19เราได้เท่าไหร่แถวที่19อ้าวก็ลองดูนะแถวที่19 n เท่ากับ19นี่คือแถวที่19นะฮะว่าแถวที่19เนี่ยดูจากไหนดูจากคำตอบเลยครับมันมี18 19 20 21นะฮะ18 19 20 21เนี่ยนะแถวที่18 19 20 21เราก็ลองแทนค่าดู แถวที่19ก็เป็น a 19ก็เป็น19กำลัง2ลบด้วย19บวกด้วย1ก็อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่361นะฮะ361ลบด้วย19บวกด้วย1เหลือ343เพราะฉะนั้นแถวที่19มันจะมีทั้งหมด19ตัวนะครับ19ตัวก็ นักเรียนก็ลองดูนะฮะ19ตัว แถวที่19นะฮะเริ่มต้นด้วย n ที่19เนี่ยก็มีเริ่มต้นด้วย343 343 345 347 349 351นะฮะ353 355 357 359และ361นะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นเราถามว่าตำแหน่งที่ไหนก็นับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คือตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับตำแหน่งที่10ตำแหน่งที่10นะฮะ ได้ครับ เราก็ตอบได้เลยว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่10นะครับคำตอบก็คือข้อ เท่าไหร่ นะก็ ทันไหมนักเรียนก็คำตอบก็คือ ข้อที่2นะครับ 2ก็ขอทบทวนไปอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ ว่าถ้า โจทย์แบบนี้นะครับถ้าโจทย์ลักษณะแบบนี้ นะครับก็หมายความว่า เรามี A1 A2 A3 A4 A5 A6 นะครับอันนี้เป็นอนุกรมเราต้องการหา AN เราลองมาลบกันก่อนลบกันปั๊บหนึ่งลบกัน นะผลต่างหาผลต่างก็อันนี้เป็น B1 B2 B3 B4 B5 นะครับ B1 B2 B3 B4 B5 เราได้หลังนี้เรียบร้อยแล้วปึ๊ดนะครับ อันนี้เป็นลำดับเลขคณิตเลย เป็นลำดับเลขคณิตนะฮะ